สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการ Copy นะครับ ให้เข้าไปที่ cxm นะครับ เมื่อเข้าเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ร่วมเป็นนักลงทุนนะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกตามนี้ เลือกตาม Gmail ที่เขาส่งมาให้เรานะครับ ตรงนี้ ชุดนี้นะครับ ก็จะมี username password นะครับ แล้วก็ เซิร์ฟเวอร์ที่ใช้เข้านะครับ เซิร์ฟเวอร์เป็น Live สี่นะครับ เลือกตรงนี้ครับ Live สี่ อันนี้เป็นเลขที่บัญชีที่เขาส่งมาให้นะครับ แล้วก็ password นะครับ นี่ครับ ทำตามนี้เลยนะครับ แป๊บเดียวเสร็จเลย นี่ password นะครับ password ใช้ตัวบนนะครับ อย่าใช้ตัว Investor นะครับ มันมี password อยู่สองชุดนะครับ นี่ครับ แล้วก็ผู้ให้บริการนะครับ เป็น Neverdie นะครับ N E V E R นะก็จะขึ้นเลย Neverdie T H อันนี้นะครับ นี่ครับ Neverdie T H นะครับ กดยอมรับครับ กดลงทะเบียนครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ กดตกลงครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ เราก็จะทำการ Copy นะครับ ให้กดตรงนี้ครับ ดำเนินการเปิดใช้งานครับ เปิดใช้งานครับ เมื่อกดเปิดใช้งานเสร็จนะครับ ให้เลื่อนลงครับ จนถึงคำว่า กลยุทธ์การติดตาม กดแก้ไขครับ มาเลือกตรงนี้ครับ เป็นตัวคูณครับ ตัวนี้นะ เลือกเป็นตัวคูณนะครับ อันนี้นะครับ ให้เลือกเป็นหนึ่งนะครับ นี่ แค่นี้เองครับ กดบันทึกครับ เสร็จแล้ว แค่นี้เองครับ แล้วเราก็ไปโหลด เอ็ม ที โฟร์ มานะครับ อืม โหลด เอ็ม ที โฟร์ มา แล้วก็มาดูนะครับ ว่าออเดอร์มันออกตรงกันไหม แค่นี้เองครับ เรียบร้อยครับ